ข้าวเหนียวสีเขียวของเราก็สุกแล้วนะคะร้อนๆเลยค่ะโอ้โห เดี๋ยวเราไล่น้ำออกนะคะข้าวเหนียวเราจะได้ไม่แฉะเนาะ วันนี้พามานึ่งข้าวเหนียวสีเขียวค่ะจากน้ำฮิลฟูบอยสีเขียวนะคะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะนึ่งข้าวสีชมพูไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้มานึ่งสีเขียวให้ดูนะคะ อันนี้น้ำเอ่อเป็นข้าวเหนียวนะคะอันนี้ใช้ข้าวเหนียวใหม่นะคะอันนี้ก็ล้างทำความสะอาดมาแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเทน้ำลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะให้ท่วมข้าวเลยค่ะ อืมก็จะประมาณนี้นะคะให้ท่วมข้าวแบบนี้นะคะแล้วเราก็เทค่ะนี่ค่ะ สีน้ำสีเขียวนะคะประมาณแก้วปิ๊กเนาะ อันนี้ใช้ข้าวเหนียวหนึ่งโลนะคะ อ่าใส่ไปเลยค่ะ ใช้สัก แก้วครึ่งนะคะ อ่ะ เสียดาย สีหอมหวานมาก แล้วก็เคล็ดลับนะคะทำให้ข้าวเหนียวของเรานุ่มไวยิ่งขึ้นนะคะข้าวไม่บูดด้วยนะคะข้าวไม่บูดง่ายด้วยนะคะใส่มะนาวลงไปค่ะ อ่านี่ค่ะ ข้าวเหนียวของเราก็จะเป็น นี่ค่ะแล้วเราก็คนนะคะ นี่ให้แช่ไว้นะคะให้ข้าวเหนียวมันเป็นสีเขียวก่อนนะคะแช่ไว้ประมาณสักเอ่อห้าถึงหกชั่วโมงนะคะหรือว่าใครอยากให้นุ่มก็ประมาณแช่ไว้ข้ามคืนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเอาเดี๋ยวเราค่อยเอาข้าวเหนียวไปนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือข้าวที่เรานึ่งนะคะ โอ้สีสวยมาก นี่ค่ะ โอ้สีสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานึ่งต่ออีกสัก ห้านาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปเทนะคะ สีสวยหอมมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวสีเขียวของเราก็สุกแล้วนะคะร้อนๆเลยค่ะโอ้สีสันสวยงามมาก นี่ค่ะ โอ้ หอม อันนี้เป็นอุ๊ย โอ้ร้อนๆเลย เดี๋ยวเราไล่น้ำออกนะคะข้าวเหนียวเราจะได้ไม่แฉะเนาะ โอ้โหสีสวยมากค่ะ อันนี้ใส่ไปประมาณสอง สองเป๊กได้นะคะ น้ำน้ำเขียวเนาะ อืมสีสวยมากค่ะ อู้ไอไอไอนี่ อู้สีสวยหอม นี่ สวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวมากินกับส้มปลาน้อยค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะอู้ร้อนร้อนร้อน อู้ร้อนร้อนเลย โอ้ย โอ้ นี่ค่ะ กินกับส้มปลาน้อยนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ อืม หอมนุ่ม ไม่หวานค่ะ ไม่หวานไม่เปรี้ยว ก่อนที่จะเอาไปนึ่งก็ล้างน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาลองกินกับส้มปลาน้อยนะคะ อืม สามารถกินแบบกับแกงกับส้มตำกินกับอะไรได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่หวานเนาะ อืม อืม อืมเราต้องกินกับส้มปลาน้อยนะคะ อืม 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 หลังจากที่คลิปที่เกาะคลิปที่แล้วนะคะทำจากสีชมพูจาก เฮฟูบอยนะคะ น้ำแดงเนาะ อันนี้เลย มาทำสีเขียวให้ดูนะคะ อืม อร่อยหอม ก็เป็นทางเลือกนะคะสำหรับ บางคนอาจจะทำมาจากสีใบเตยเนาะ วันนี้ก็ทำมาจากเฮฟูบอยก็ สีสวยเหมือนกันค่ะ นี่ อืม ข้าวเหนียวสีสวยมาก อืม อืม ใครมีเวลาก็แช่ข้ามคืนไว้ได้เลยนะคะ สีก็จะสวย สวยแบบนี้เลย อืม สีสวยมากหอม มันก็สะดวกดีนะคะ ซื้อน้ำสีเขียวแบบนี้มาแล้วก็แช่ข้าวเหนียวไว้ แล้วก็เอามานึ่ง อืม หอม หอมข้าวเหนียว อืม ไม่ได้ใส่สีเลยนะคะเนี่ย จาก เขียวจากไอ้ น้ำเขียวเลยค่ะ ใครอยากให้เขียวแบบแบบนี้ก็ทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ แค่ประมาณสักสองแก้วเป๊กน้อยนะคะ ก็จะได้สีสวยแบบนี้เลย อืม อืมอีกสักคำ อืม ค่ะ อืม